เดี๋ยววันนี้ซีโน่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่กันนะครับ คุณแม่ก็คือคุณยายของซีโน่นั่นเองนะครับ เลี้ยงซีโน่มาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ตื่นเต้นเกินไปหน่อยเลยร้องเพลงผิดจังหวะเลยนะครับ
อุ๊บ
อ่ะร้องให้คุณแม่กันเร็ว
อ่า
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
you. เอาใหม่
เอาใหม่
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. เย้เอาเป่า
อ่ะให้น้องเป่าด้วย ให้น้องเป่าด้วยลูกเอาไปวางไว้เอาไปวางไว้ให้น้องช่วยเป่าหน่อย
เอาช่วยช่วย เอาให้น้องเป่าเด้อให้ไอชีเป่า
น้องก็ไม่ได้เป่าสักที
เอาเอาเป่า
พูดพูดเป่าพูดพูดเป่าพูดพูด
เอาเดี๋ยวเป่าเป่าเป่าเอาไอชีเป่า
มันไม่เป็นไม่เป็น
ว้า
เป่าไม่เป็น
ว้า
อ่ะเจรันเป่าลูก อ่า
ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง
เหลือ
กัน
อืม
เค้กอร่อยมากเลยนะครับ รสช็อกโกแลตของโปรดซีนอนเลยครับ ขอตัวไปทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย